สวัสดีครับ พบกับครูภูมิภิรกรนะครับ วันนี้เราจะไปเรียนอะไรกัน ไปติดตามได้เลยครับ
บุคคลสำคัญในท้องถิ่น 3 สวัสดีครับน้องๆ คาบเรียนนี้จะเป็นคาบเรียนสุดท้ายในเรื่องของบุคคลสำคัญในท้องถิ่นแล้วนะครับ ซึ่งพี่มีบุคคลสำคัญในท้องถิ่นอีกหนึ่งท่านที่จะมาแนะนำให้น้องๆได้รู้จักครับ แต่ก่อนที่เราจะไปรู้จักกับเขา เรามาทบทวนเนื้อหาที่เรียนไปเมื่อคาบเรียนที่แล้วกันก่อนนะครับ จากคาบเรียนที่แล้วเราได้รู้จักกับคุณลุงบุญชอบ เอมอิ่ม ครูภูมิปัญญาไทยด้านการเกษตร ผู้มีความเชี่ยวชาญในการผสมพันธุ์พืช สามารถพัฒนาสายพันธุ์มะปรางสายพันธุ์ใหม่ได้ถึง 7 สายพันธุ์ ซึ่งกว่าที่คุณลุงบุญชอบจะสามารถพัฒนาสายพันธุ์มะปรางสายพันธุ์ใหม่ได้นั้น ต้องใช้ความใฝ่รู้ เพียรพยายาม และอดทนเป็นอย่างมาก เพราะใช้เวลาลองผิดลองถูกในการทดลองผสมพันธุ์มะปรางนานถึง 6 ปี กว่าจะประสบผลสำเร็จ มะปรางที่คุณบุญชอบพัฒนาสายพันธุ์กลายเป็นที่รู้จักและยอมรับจนได้รับรางวัลต่างๆ มากมาย รวมทั้งได้รับการยกย่องให้เป็นครูภูมิปัญญาไทยด้านเกษตรกรรมเมื่อปีพ.ศ. 2552 น้องๆทุกคนคงเห็นแล้วใช่ไหมล่ะครับ ว่ากว่าที่คุณลุงบุญชอบจะประสบความสำเร็จนั้น เกิดจากความมานะ พยายาม อดทน และมีความใฝ่รู้ น้องๆอย่าลืมนำคุณสมบัติเหล่านี้ของคุณลุงบุญชอบไปเป็นแบบอย่างนะครับ เอาเลยครับน้องๆ คราวนี้เรามารู้จักบุคคลสำคัญอีกหนึ่งท่านที่พี่นำมาแนะนำให้น้องได้รู้จักกันในวันนี้บ้างดีกว่า ซึ่งบุคคลท่านนั้นคือ นายประพันธ์ไฝเส้ง หรือครูประพันธ์ ครูภูมิปัญญาไทยด้านศิลปกรรมดนตรีพื้นบ้านรุ่นที่ 6 ตอนนี้น้องๆคงอยากรู้จักกับครูประพันธ์กันแล้วใช่ไหมครับ ถ้าเช่นนั้นเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยครับ
แหมยายดีใจจริงๆเลยที่พลอยมาเยี่ยมยาย
พลอยก็ดีใจค่ะ เพราะพลอยคิดถึงคุณยายมาก แต่ต้องรอปิดเทอมก่อนถึงจะมาหาคุณยายได้
ถ้าอย่างนั้นก็อยู่กับยายหลายๆวันนะ เพราะเดี๋ยวจะมีงานวัด ยายจะได้พาพลอยไปเที่ยวงานวัด
ว้าว จริงเหรอคะ พลอยอยากไปงานวัดกับคุณยายจัง คุณแม่ เราอยู่บ้านคุณยายหลายวันได้ไหมคะ
ได้สิจ๊ะ นานๆจะได้มาเยี่ยมคุณยายสักที
เอ คุณยายคะ แล้วงานวัดนี่มีอะไรบ้างล่ะคะ
มีสิ่งน่าสนใจมากเลยล่ะลูก ทั้งร้านค้าขายของ หนังกลางแปลง เครื่องเล่นต่างๆ แล้วก็การแสดงพื้นบ้าน
การแสดงพื้นบ้านหมายถึงอะไรล่ะคะ
การแสดงพื้นบ้านหมายถึงการแสดงในท้องถิ่นนะลูกอย่างเช่นงานวัดที่เราจะไปกันนี่การแสดงพื้นบ้านก็จะมีการแสดงหนังตะลุงกับการแสดงมโนรา
พลอยอยากดูจังเลยค่ะ
เดี๋ยวไว้คืนพรุ่งนี้ยายจะพาไปดูนะ นี่พลอยรู้อะไรไหมลูกนายปี่ของคณะหนังตะลุงที่เราจะไปดูกันท่านเป็นถึงครูภูมิปัญญาไทยเชียวนะลูก
นายปี่คือใครล่ะคะคุณยาย
นายปี่คือคนเป่าปี่ลูก
อ๋อค่ะ เอแล้วที่คุณยายบอกว่าท่านเป็นครูภูมิปัญญาไทยล่ะคะ
อ๋อถ้าพลอยอยากรู้เดี๋ยวยายจะเล่าให้ฟังดีไหมล่ะประวัติท่านกว่าจะได้มาเป็นนายปี่นั้นน่าสนใจมากเลยล่ะลูก
ดีค่ะพลอยอยากฟังค่ะ
นายปี่ท่านมีชื่อว่าครูประพันธ์ไฝเส้งท่านได้รับการยกย่องให้เป็นครูภูมิปัญญาไทยด้านศิลปกรรมดนตรีพื้นบ้านรุ่นที่ 6 เมื่อปีพุทธศักราช 2552 ท่านเป็นคนที่มีความมานะพยายามอุตสาหะมากเลยนะลูก
อย่างไรล่ะคะคุณยาย
ครูประพันธ์ท่านเกิดในครอบครัวเกษตรกร บ้านอยู่ที่ตำบลทุ่งลานอำเภอคลองหอยโข่งจังหวัดสงขลาชีวิตในวัยเด็กของท่านจึงเป็นวิถีชีวิตแบบชาวชนบท หนังตะลุงกับมโนราจึงถือเป็นสิ่งบันเทิงใจของท่านจนทำให้ท่านเกิดแรงบันดาลใจที่จะเป็นนายปี่
ท่านอยากเป็นคนเป่าปี่ล่ะคะ
ใช่แล้วล่ะลูก ครูประพันธ์ท่านมีความตั้งใจแล้วมุ่งมั่นเป็นอย่างมากครูประพันธ์จึงเข้าไปขอฝากตัวเป็นลูกศิษย์ของครูจู้พินสุขเกษมซึ่งท่านเป็นครูปี่ขณะนั้นครูประพันธ์แค่อายุ14ปีแต่ด้วยความมุ่งมั่นและตั้งใจจริงของครูประพันธ์ทำให้ครูจู้พินรับเข้าเป็นศิษย์ ครูจู้พินได้ถ่ายทอดวิชาปี่ให้แก่ครูประพันธ์จนสามารถออกเดินสายเป่าปี่ให้กับคณะหนังตะลุงและมโนราที่ยังไม่ค่อยมีชื่อเสียงได้
ทำไมไม่ไปเป่าปี่ให้กับคณะที่มีชื่อเสียงเลยล่ะคะ
เพราะยังไม่มีประสบการณ์ยังไงล่ะลูกจึงต้องค่อยๆเริ่มจากคณะเล็กๆก่อนเพื่อเป็นการฝึกประสบการณ์
อ๋อ พลอยเข้าใจแล้วล่ะค่ะ คุณยายเล่าต่อเลย พลอยกำลังเพลินเลยค่ะ
ครูประพันธ์ท่านก็ออกเป่าปี่ฝึกประสบการณ์ไปเรื่อยๆจนกระทั่งได้พบกับครูใจแก้วนุ้ยซึ่งเป็นนายปี่ของหนังนครินทร์ชาทอง เป็นหนังตะลุงที่โด่งดังที่สุดในยุคนั้น ครูประพันธ์จึงได้ฝึกวิชาปี่ขั้นสูงพร้อมทั้งได้ต่อเพลงไทยเดิมจากครูใจและได้ออกติดตามครูใจไปเป่าปี่ให้คณะหนังตะลุงนครินทร์ชาทอง จากการที่คลุกคลีอยู่ในวงดนตรีพื้นบ้านมาตั้งแต่เด็กทำให้ครูประพันธ์มีประสบการณ์อีกทั้งท่านเป็นคนที่มีความสามารถและพัฒนาตนเองอยู่เสมอจนส่งผลให้ครูประพันธ์ได้ขึ้นเป็นนายปี่แถวหน้าของจังหวัดสงขลาและจังหวัดใกล้เคียงจากความสามารถและด้วยความเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนของครูประพันธ์จึงทำให้ครูประพันธ์ได้รับการติดต่อให้เข้าร่วมแสดงกับคณะหนังตะลุงและมโนราหลายคณะ ยกตัวอย่างเช่นหนังแต๋วสอนครินทร์หนังชินธรรมโคตร ศิลปินแห่งชาติและโนรายกชูบัวศิลปินแห่งชาติเป็นต้น จากนั้นครูประพันธ์ท่านได้พัฒนาตนเองจนสามารถอ่านโน้ตเพลงต่างๆจากการพัฒนาตนเองครั้งนี้ทำให้ได้รับเชิญไปเป่าปี่ประกอบเพลงลูกทุ่งให้กับนักร้องชื่อดังหลายท่าน
นักร้องชื่อดังเหรอคะคุณยาย
ใช่จ้ะครูประพันธ์ได้รับเชิญไปเป่าปี่ประกอบเพลงให้คุณเอกชัยศรีวิชัยคุณฉัตรชัยมงคลทองและอีกหลายๆท่านนอกจากนี้ครูประพันธ์ยังได้รับเชิญไปเป่าปี่ประกอบภาพยนตร์เรื่องครูแก่ของอัฐวินิตฟิล์มอีกด้วย
ครูประพันธ์ท่านเก่งจังเลยค่ะ
ด้วยความสามารถและความรักในดนตรีพื้นบ้านครูประพันธ์จึงเกิดแรงบันดาลใจที่จะปลูกฝังให้เยาวชนรุ่นหลังได้เห็นคุณค่าและร่วมกันอนุรักษ์ปี่ไม่ให้สูญหายไป ด้วยการรวมกลุ่มกันสร้างลูกคู่หนังตะลุงเพื่อรองรับหนังตะลุงใหม่ๆและเปิดสอนให้แก่ผู้ที่สนใจอีกด้วย
ลูกคู่หนังตะลุงคืออะไรล่ะคะ
ลูกคู่หนังตะลุงหมายถึงผู้ที่บรรเลงดนตรีประกอบการแสดงนะลูก พลอยรู้อะไรไหมลูก ครูประพันธ์ท่านมิได้หยุดเพียงเท่านี้นะลูกท่านยังคงพัฒนาความสามารถของตนเองต่อไปเรื่อยๆด้วยการหัดเรียนโน้ตดนตรีไทยและโน้ตสากลเพื่อนำไปใช้ในการพัฒนาเทคนิคการสอนเป่าปี่ และนอกจากนี้ยังได้ทำการประดิษฐ์เครื่องกลึงขนาดเล็กเพื่อผลิตปี่ขึ้นเองเพื่อให้ได้ปี่ที่มีคุณภาพราคาถูกนำมาใช้ประกอบการเรียนการสอนและจำหน่ายให้แก่ผู้ที่สนใจอีกด้วย ด้วยความที่ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านดนตรีพื้นบ้านและได้สืบสานภูมิปัญญาพื้นบ้านนี้ด้วยการถ่ายทอดให้แก่เยาวชนและบุคคลที่สนใจอย่างต่อเนื่องจนเป็นที่ยอมรับของชุมชนและสังคมจึงได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติจากสำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษากระทรวงศึกษาธิการให้เป็นครูภูมิปัญญาไทยด้านศิลปกรรมดนตรีพื้นบ้านรุ่นที่ 6 พุทธศักราช 2552 เป็นอย่างไรบ้างล่ะพลอยประวัติของครูประพันธ์นายปี่ท่านนี้น่าสนใจอย่างที่ยายบอกไหมลูก
น่าสนใจมากๆเลยค่ะ และท่านก็เก่งมากเลยด้วยค่ะ
ใช่แล้วล่ะลูกด้วยความที่ท่านเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจจริงใฝ่รู้และไม่หยุดที่จะพัฒนาความสามารถตัวเอง จึงทำให้ท่านประสบความสำเร็จอย่างทุกวันนี้ยังไงล่ะลูก
พลอยอยากเก่งเหมือนท่านบ้างจังเลยค่ะ
ไม่ยากเลยลูกพลอยก็นำคุณสมบัติข้อดีของท่านมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของพลอย แล้วสักวันพลอยก็จะประสบความสำเร็จได้เหมือนกันจ้ะ
น้องๆครับเรามาพักทำกิจกรรมสนุกๆกันสักครู่นะครับกับกิจกรรมชักกะเย่อถ้าน้องๆพร้อมแล้วก็เริ่มได้เลยครับ น้องๆครับถึงเวลาที่เราจะต้องมาสรุปเนื้อหาท้ายคาบเรียนกันแล้วแหละครับเดี๋ยวพี่จะสรุปเรื่องของครูประพันธ์ไฝเส้งให้น้องๆฟังอีกครั้งนะครับ ครูประพันธ์ไฝเส้งเกิดในครอบครัวเกษตรกรที่ตำบลทุ่งลานอำเภอคลองหอยโข่งจังหวัดสงขลาเป็นผู้มีความเชี่ยวชาญในเรื่องดนตรีพื้นบ้านโดยเฉพาะเรื่องของการเป่าปี่ ครูประพันธ์เป็นผู้ที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจจริงและฝึกฝนพัฒนาความสามารถของตนเองตลอดเวลาจนสามารถฝึกฝนเพลงปี่ให้มีเอกลักษณ์โดดเด่นเฉพาะตัวและยังสามารถผลิตปี่ได้เองอย่างมีคุณภาพเพื่อจำหน่ายให้ผู้ที่สนใจในราคาถูก นอกจากนี้ยังถ่ายทอดวิชาปี่ให้แก่ผู้ที่สนใจมีการพัฒนาเทคนิคการสอนโดยจัดเทียบเสียงปี่กับตัวโน้ตสากลเพื่อให้ผู้เรียนสามารถเข้าใจได้ง่ายขึ้น การที่ครูประพันธ์เป็นผู้ทรงภูมิปัญญาด้านดนตรีพื้นบ้านและยังเป็นผู้ที่สร้างสรรค์และสืบสานภูมิปัญญาดังกล่าวให้แก่บุคคลที่สนใจจนกลายเป็นที่ยอมรับทั้งในชุมชนและสังคมจึงได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติจากสำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษากระทรวงศึกษาธิการให้เป็นครูภูมิปัญญาไทยด้านศิลปกรรมดนตรีพื้นบ้านรุ่นที่ 6 ประจำปีพ.ศ.
2552 เพื่อทำหน้าที่ถ่ายทอดภูมิปัญญานี้ต่อไป เอาเลยครับน้องๆ ก่อนจากกันวันนี้เรามาทดสอบความรู้ความเข้าใจกันสักนิดนะครับ กับกิจกรรมฉายเดี่ยว ถ้าน้องๆพร้อมแล้วก็เริ่มได้เลยครับ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนรู้ถูกรู้ผิด
น้องๆครับ เดี๋ยวเรามาดูเฉลยไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าว่าที่ได้ทำไปเมื่อสักครู่นั้นถูกต้องหรือเปล่า เพราะเหตุใดครูประพันธ์จึงได้รับเชิญเข้าร่วมแสดงกับคณะหนังตะลุงและมโนราหลายคณะคำตอบคือ ครูประพันธ์เป็นผู้อ่อนน้อมถ่อมตน เพราะนอกจากความสามารถแล้ว ความอ่อนน้อมถ่อมตนส่งผลให้ครูประพันธ์ได้รับเชิญเข้าร่วมแสดงกับคณะหนังตะลุงและมโนราหลายคณะ ครูประพันธ์ได้พัฒนาเทคนิคการสอนปี่ด้วยวิธีใดคำตอบคือจัดเทียบเสียงปี่กับตัวโน้ตสากล ข้อคิดจากคุณธรรมของครูประพันธ์ที่นำมาเป็นแบบอย่างคือข้อใดคำตอบคือ มานะมุ่งมั่นตั้งใจจริง ครูประพันธ์ได้รับการยกย่องให้เป็นครูภูมิปัญญาไทยด้านใดคำตอบคือ ศิลปกรรม น้องๆคงเห็นแล้วใช่ไหมครับ ว่าถ้าเรามีความมุ่งมั่นตั้งใจจริง และใฝ่เรียนรู้พัฒนาความสามารถของตัวเองอยู่เสมอ สักวันก็สามารถประสบความสำเร็จได้ไม่ยากเลย น้องๆอย่าลืมนำสิ่งเหล่านี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ สวัสดีครับ
ขอขอบคุณสำนักเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานครับ